เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถในช่วงนี้นะช่วงก่อนตรุษจีนจะพาครอบครัวไปเที่ยว สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่อาณาจักรรถยนต์มือสองนะครับบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะวันนี้เรายืนอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับผมตั้งอยู่ที่ซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถที่อ่าเรียกได้ว่าเป็นรถรุ่นรุ่นยอดนิยมนะของเมืองไทยตอนนี้เลยนะเป็นรถ พี พี วี นะครับนั่นก็คือ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ก็เป็นรถอ่าเป็นอีกหนึ่งคันนะที่เข้ามาล็อตใหญ่เลยทีเดียวนะสำหรับรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถในช่วงนี้นะช่วงก่อนตรุษจีนจะพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าคันนี้บอกเลยเลขไมล์ถือว่าไม่เยอะรับได้และก็ราคาคันนี้ไม่ถึงล้านบาทนะมือหนึ่งก็อยู่ประมาณล้านสามล้านสี่อยู่ประมาณนี้นะแต่คันนี้ไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับสนใจยังไงติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างได้เลยนะครับในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นโฉมหน้า All New แล้วนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานเข้ามาสภาพนางฟ้าเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ชุดโคมไฟหน้ากระจังหน้านะครับเป็น part เดิมจากโรงงานนะครับได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam แอล อี ดี นะครับมาพร้อมไฟอ่า daytime นะครับไฟเลี้ยวไฟสูงนี่ built-in อยู่ในโคมแบบนี้แล้วเป็นโคม part เดิมใสๆไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับเอกลักษณ์แบบฉบับสไตล์ Fortuner เลยก็ว่าได้นะครับกันชนเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งเป็น layer สองชั้นแบบนี้นะช่องอากาศตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับมาพร้อมไฟสปอตไลท์คู่ล่างนะครับตกแต่งด้วยขอบคิ้วโครเมียมแบบนี้นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับคันนี้นะคันนี้ก็รายละเอียดล้อนะครับคันนี้ให้เป็นล้อขอบสิบแปดนิ้ว นะให้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วหกรูร้อยนะครับหกก้านนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับได้ยางคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นยางปีติดรถมานะคันนี้ นะ อ่าหาหาปียางอ้อคันนี้ได้ยางปีสองพันสิบเก้านะครับยางกลางปี นะช่วงล่างเดิมนะไม่มีอ่ารอยสนิมรอยจมน้ำไม่มีนะครับเราไม่เอารถประวัติเสียแบบนั้นเข้ามาจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับภาษีพรบ เราพูดเสมอว่าเราดูแลให้นะครับอันนี้ก็ลากยาวเลยปีหกห้านะครับได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วขับอย่างเดียวนะรถทุกคันเช็คประวัติมาให้แล้วนะครับเป็นรถคัดเกรด A เข้ามาเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว นี่กระจกนะครับเป็น part เดิมจากโรงงานโตโยต้านะครับพวกที่จับเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมนะคันนี้เป็น keyless นะครับเปิดล็อกปลดล็อกแค่แตะสัมผัสตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าเราให้ดูก่อนในส่วนของตัว ภายในคร่าวๆนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำตัดกับสีน้ำตาลเข้มนะพวกคอนโซลพวกเบาะนะเป็นเบาะหนัง นะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับแอร์แบ็กเจ็ดลูกนะนี่เลยเรามาดูโครงสร้างกันนะครับโครงสร้างของเจ้าคันนี้นะครับอ่านะเสา A ด้านหน้าซ้ายนะครับรายละเอียดเดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับนะไม่มีรอยไขไม่มีรอยการสาดสีนะครับไม่มีการทำสีใหม่แน่นอนสีเดิมเราเน้นรถ part เดิมนะครับโครงสร้างนะครับขอบสันประตูชัดเจนนะครับโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะครับรายละเอียดต่างๆที่เห็นริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนี่คือบอกเลยเป็นรถสภาพเดิมนะครับแต่พอเราจะปล่อยรถเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่รายละเอียดเดิมนะครับ อ่ะเรามาดูที่นั่งแถวสองกันบ้างนะครับ ยังให้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันโครงสร้างเสา บีนะด้านในนะจุดพับตัวยึดประตูต่างๆนะครับน็อตเดิมนะครับผม สวยๆเลยนะครับนี่เรามาดูเสาสี่ตรงนี้นะครับโครงสร้างนะครับแค่ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับอาจจะมีบ้างนะเวลาคนขึ้นลงนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับเช็คประวัติตรงรอบนะครับ รายละเอียดดีนะครับไม่มีบุบสลายนะครับโครงสร้างช่วงล่างนะครับตัวแชสซีรถนะครับ ไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยการตัดต่อตัวถังพลิกคว่ำตะแคงข้างซ้ายตะแคงข้างขวาไม่มีนะครับเช็คประวัติได้ ในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันเลยรายละเอียดของเขานะครับ ให้เป็นตูดอวบๆอึมๆแบบนี้นะครับเริ่มจากด้านบนนี่คันนี้ให้มาเป็นอ่าสปอยเลอร์นะมีไฟเบรกดวงสามระบบไล่ฝ้าก้านปัดน้ำฝนมีครบนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรก part เดิมไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยแตกลายงานะครับไฟเบรกเนี่ยให้เป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับมีคาดท้ายเป็นโครเมียมพร้อมเขียนคำว่า Fortuner นะครับคันนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดรถยนต์มานะสำหรับ Fortuner นะครับกันชนท้าย part เดิมมีไฟสปอตไลท์ เขาเรียกว่ามีทั้งไฟทับทิมและก็ไฟหรี่นะไฟตัดหมอกท้ายตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ภายในของที่นั่งแถวสามกันบ้างนะครับอันนี้เป็นประตูเปิดไฟฟ้านะเปิดได้ทั้งจากตำแหน่งคนขับนะครับหรือจะเปิดท้ายแล้วก็รีโมทนี่เปิดได้หมดเลยนะครับคันนี้ก็ที่นั่งแถวสามจะพับแขวนแบบนี้อ่ะอันนี้เราทำไว้ให้ดูนะครับเบาะหนังรายละเอียดเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับอยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งานนะพรมเพิมเนี่ยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดสะอาดสะอ้านนะครับโครงสร้างของรถด้านท้ายนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คกลมๆโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีการถูกชนหนักมาจากทางด้านหลังนะครับ เนี่ยครับพวกรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ หัวน็อตเดิมนะครับหัวน็อตเดิม รายละเอียดเดิม สีเดิมนะครับนี่รูปดูรู้เลยว่าเป็นสีเดิมๆนะครับตัวพวกตัวโช้คประตูท้ายนะครับรายละเอียดของฝาท้ายเนี่ยเดิมๆนะครับ นี่นะขอบสัน ตัวรอยซีลเนี่ยเดินเป็นเส้นตรงเส้นเดียวนะครับไม่มีการทำใหม่ นะครับ ก็เวลาปิดก็แค่ปิดจากตำแหน่งนี้นะครับกดไปทีเดียว นะแล้วเราก็ถอยออกมาเดี๋ยวมันจะหนีบ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่านี่เลยนะครับทะเบียน ส สองเจ็ดสองเก้า นะครับ สนใจไงติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ รถบอกเลยว่ารถเข้ามาไปไวมากสำหรับ Fortuner ล็อตนี้นะ ด้านข้างด้านขวารายละเอียดโครงสร้างทรงรถ เดิมๆ ขอบสัน เส้นสายชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ที่นั่งของเขาเป็นเบาะหนังนะครับ ประตงประตูเนี่ย ริ้วรอยแทบไม่มีนะครับ คันนี้เจ้าของคนขับเนี่ยดูแลรถมากนะคันนี้ รายละเอียดเรียกได้ว่าเกือบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โครงสร้างประตูนะครับ ไม่มีรอยสนิม นะครับ ขอบสันชัดเจนลูบไปไม่มีสะดุดเลย นะ นะแล้วก็ในส่วนของนี่นะครับ เสา บี นะครับ ตัวน็อตยึดหัวน็อตต่างๆนะครับ รายละเอียดเดิมนะ ที่เห็นนี่คือเป็นรอยฝุ่นนะ มีแค่รอยฝุ่นไม่มีรอยสนิมนะครับ พวกสติ๊กเกอร์ label ต่างๆ ติดอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยการสาดสีนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของประตูฝั่งคนขับนะครับ รายละเอียดสวยๆเดิมๆนะครับ มีระบบ central lock นะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ วางแก้วนงแก้วน้ำได้นะครับ มีไฟ welcome light นะครับ ไฟส่องเท้านั่นเองนะครับ กระจกก็ part เดิมจากโตโยต้านะครับ อันนี้ สวยๆ นะ นี่นะฮะ โครงสร้างรถ นะครับ น็อตยึดต่างๆ รายละเอียดเดิมครับ ลูกค้าบอกเลยมั่นใจ มั่นใจได้เลยว่ารถรถของเราเนี่ยเราคัดเกรดมาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ เป็นรถเกรด A นะครับ รถหน่วยงานส่วนใหญ่ของเราจะเป็นรถเช่านะครับ หรือบางทีก็จะเป็น รถไม่ได้เป็นรถหน่วยงาน เป็นรถบุคคลธรรมดานะ แต่เราเน้นรถไมล์น้อยนะครับ ประวัติดีประวัติใสนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่าคอนโซลกันนะครับ คันนี้ก็คอนโซลตกแต่งไปด้วยสีดำนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านตกแต่งด้วยลายไม้นะ สีน้ำตาลเข้มนะครับ สอดรับกับตัวเบาะแล้วก็คอนโซลกลางนะครับ นี่นะครับพวงมาลัย multifunction คันนี้เป็น Push Start Engine นะครับ กดเหยียบเบรกแตะทีเดียว ไม่ต้องไปกดค้างนะครับ สตาร์ทติดเลย นี่เดี๋ยวดูเลขไมล์นะ บอกเลยว่า เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลด้วยจอสีแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ นี่ด้านซ้ายเนี่ยวัดรอบนะครับ ด้านขวาเกี่ยวกับความเร็วรถนะครับ มีในส่วนของตรงพวงมาลัยเนี่ยนะครับ มีในส่วนของตัว paddle shift นะครับ อ่า เล่นเกียร์ได้นะครับ เล่นความเร็วได้ ด้านขวาก้านตรงนี้จะเป็นในส่วนของไฟส่องสว่างนะครับ เปิดออโต้ เปิดปิดออโต้ ด้านซ้ายนะครับ เกี่ยวกับการปัดน้ำฝนนะครับ มีปรับตั้งหน่วงเวลาด้วยนะ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม คอนโซลตรงกลางเนี่ยนะครับ เริ่มจากด้านบนมาเนี่ยนะครับ อ่า นี่เลย มีช่องแอร์คู่นะครับ นาฬิกานะครับ จอ touch screen ค่ะเจ็ดนิ้ว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มันเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับ มีแผนที่ด้วย แต่นี้เราไม่ได้ใส่การ์ดนะครับ แอร์ออโต้นะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลแบบ วี เอส ซี นะครับ อ่าแล้วก็มีตรงคอนโซลเนี่ยตกแต่งด้วยลายไม้นะมี soft touch มานะครับวางแก้วน้ำขวดน้ำได้สองแก้ว นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบเกรดท้ายนะครับขั้นบันไดนั่นเองแล้วก็มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับคันนี้รายละเอียดถือว่าสวยงามสมบูรณ์นะครับมีช่อง Cool Box นะครับ มีในส่วนของตัว เก๊เกอะนี่มีคู่มงคู่มือนะครับคู่มือมานะสำเนารถมีครบนะครับไม่มีสูญหายคันนี้จดปี สองพันสิบหก นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับผมอ่าสวยๆนะรายละเอียดเดิม นี่ก็เป็นอ่า ตัวคู่มือการใช้นะระบบนำทางอันนี้มีมาให้ครบเลยนะครับ อ่าเช็คประวัติได้นะครับเหนือศีรษะขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะไฟฟ้านิดนึงนะอ่านี่ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟส่องแผนที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านกลาง แถวสองเนี่ยจะเป็นแสงสีขาวหมดนะครับมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะซ่อนเงินซ่อนตังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ ที่บังแดดเปิดปิดไฟออโต้นะครับ ใช้งานได้ นะครับ อ่าคันนี้ก็มีนะครับสะดวกสบายนะครับ กระจกก็ยังเป็นแบบธรรมดายังไม่ได้เป็นปรับแสงอัตโนมัตินะครับแอร์แบ็ก ให้มาทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งนะครับมีทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับด้านหลังนะครับบริเวณที่นั่งแถวสองนะจะอยู่บริเวณนี้แถว เสา A สองข้างตรงพวงมาลัยตำแหน่งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเบาะนะครับโอเครายละเอียดก็ครบถ้วนรายละเอียดถือว่าภายในคันนี้สมบูรณ์แบบมากๆนะครับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับห้ามพลาดห้ามช้าเลยนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า ต้อนรับตรุษจีนนะครับของแถมเพียบนะครับได้รถปีไม่ลึกนะสภาพนางฟ้านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับ ให้ดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่ารถ รถดีเช็คประวัติได้นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับผม สวยๆรายละเอียดโครงสร้างคานหน้านะครับ เป็นโครงสร้างเดิมสีเดิม part เดิม นะครับนี่นะครับคานด้านหน้าไม่มีการชนหนักจากทางด้านหน้ามานะครับ ตัวหนังสือตัว อาร์ ยังมองเห็นได้ชัดนะครับหัวน็อตไม่มีไข นะครับไม่มีการร่องรอยการไขงานการไขนะครับตัว L นะครับจุดแต้มสีต่างๆยังอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ นะครับได้เป็นแบตเตอรี่ของ Yuasa นะคันนี้ นะ สวยๆเลยคันนี้แบตแบตลูกใหม่อยู่นะ นี่นะครับตัวแผ่นเพจนะครับ เครื่องยนต์อ่าจะเขียนว่า สอง จี ดี นะ นี่นี่นี่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับฝากระโปรงคันนี้รายละเอียดเดิมไม่มีร่องรอยการทำสีใหม่นะครับฝากระโปรงเนี่ยตัวแนวซีลเนี่ยเดิมเป็นเส้นตรงจากโรงงานนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนรายละเอียดต่างๆมีครบนะครับเป็น part เดิมจากโตโยต้านะครับเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยครับยังปั๊มตัวตัวปั๊มของทางโตโยต้าอยู่ตรงนี้เลย นะ นี่นะโตโยต้านะครับอ่านะสำหรับลูกค้านะครับที่เป็นแฟนคลับของเพชรยนต์นะครับแล้วติดตามเรามาอยู่ตลอดนะจะเห็นได้ว่า Fortuner ตอนนี้เราเข้ามาเยอะนะครับแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่าง ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับว่าน้องสนใจคันนี้นะ Fortuner ผมยินดีบริการเลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ นะ Fortuner สองจุดสี่ วี ปีสิบหกสีบรอนซ์เงินนะไมล์แสนสี่ราคาไม่ถึงล้านบอกไปแล้วนะครับไม่ถึงล้านนะเปิดอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น ห้าพัน บาท แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะสนใจไงรีบกิ้งก้างติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทางเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะมารีวิวรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ